สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเด็กว่าเขาก็หายหนาหายตาต้อมเนาะ ใครก็ได้
<laughs> หายจังได้ผมโทรหาสองรอบแล้วดิว่าจะเข้ามาก่อนหน้านี้
<laughs> อ่า ไปอันยกผ้าอยู่ก็เลยบ่ได้รับ
กะ ครับ
อืม
ไปไปยกผ้าติ
ยกผ้าขาย
อืมอ๋อไปไล่สดอ่าที่ว่าขายขายขายเสื้อป่ะครับขายเสื้อขายผ้าเนาะ
แม่น อ่า
เป็นจั่งใดครับช่วงนี้ลูกค้า
เออกะซ้ำๆเก่าหั่นล่ะอ่าได้พอไปได้อยู่
ครับ ก็ยังมีเข้ามาต่อเนื่อง
อ่าบัดนี้ก็เลยช่วงนี้เร่งงานให้เขาเจ้าก่อนเขาเจ้าสั่งงานสั่ง
ครับ
อ่างานสั่งเขาเจ้าก็เลยเร่งให้
อืม
มื้ออื่นแล้วเขาสิเลยออกไป
หลังหวยออกสองวันเข้ามายังบ่ทันได้ฝัน
อ่ายังบ่ได้ฝัน
<laughs> มื้อมื้อก่อนนี่มั้งผมโทรมา
อืมเมื่อก่อนนี่
ครับที่ว่าอ่าบ่ได้รับโทรศัพท์
อ่า
บัดนี้แต่ว่าบ้ารอหลังวันพระก็ได้ดอกซั้นดอก
อืมเมื่อคืนเมื่อวานวันพระบ่
แม่นครับเมื่อวานวันพระที่เมื่อวานวันที่สิบเก้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบ
อ๋อ อืม
วันที่ยี่สิบพฤษภาคมแล้ว
อืม
เลยคืนวันพระมาแล้วจังว่าว่าว่าป้าสิบ่ฝันแล้วบ่นี่ล่ะ
อืม
ครับหาตาเรื่องมาเมื่อกี้นี่ก็เลยพอดีเลยก็เลย
บ่ อ่า
แวะอ้อมเข้ามาพี่
อ่า
เป็นจั่งใดครับบัดนี้มีมาเริ่มมาแหน่ไป
เอา
ฝันไป
ฝันฝันเมื่อวังตีสี่หั่น
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่นฝันวังตีสี่หั่น
โอ้ยรอบโดดเลยเนาะรอบนี้เนาะ
อ่า ฝันโลดอันลงไปอั่นลงไปนาว่าซั่นลงไปทางนาพู้นล่ะอยู่ในห้วยเราได้ย่างไปห้วยก็ห้วยบ่มีน้ำห้วยห้วยบ่มีน้ำโลดอั่นไปเห็นอั่นงูแหม
ครับ งู
งูงูเพิ่นตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวเท่อแขนนี่ล่ะ
ครับ
มันมีหัวห้าหัวแหม
อ้าว
มันสิเป็นอิหยัง
งูมีห้าหัว
อา
<coughs>
คันว่าคันสิว่าเป็นพญานาคเพิ่นบ่แม่นรึจั่งใด
อื
มันสิว่าเป็นพญานาคก็บ่แม่นบ่บ่บ่หัวบ่เป็นหอนแหม
ม ครับ
เป็นหัวงูธรรมดา
เป็นหัวงูธรรมดาแต่ว่าที่แปลกคือมีหัวอยู่ห้าหัว
อา มีหัวห้าหัว
โอ้ป๊าแต่เก่าคันป้าฝันเห็นงูโอ๊ยแต่ว่างวดนั้นฝันเห็น
เป็นหยังคือบ่ฝันแต่งวดที่แล้ว ตีมันเก่าๆโลด <laughs>
<laughs>
เห็นบ่อั่นงูอันอยู่วัดนั่นแม่นบ่
สิเกี่ยวกันบ่ครับ
งูบ่งูนอนเรียงกัน
โอ้นอนงูนอนเรียงกันเนาะ
งูงูนอนเรียงกันอยู่วัดน่ะที่ไปเฮาออกเฮาสิไปห้องน้ำน่ะ
ออกเก้าเก้า แต่ว่าตอนนั้น
ออก มันออกเก่าๆงูใหญ่
แต่ว่าตอนนั้นงูใหญ่เดะครับตัวเท่อต้นขา
เท่าข้อต้นขานี่ แต่ว่าตัวนี้ตัวเท่อแขนนี่งูน่ะ
อาแต่เก่าคันฝันเห็นงูนี่งูนี่ตีเป็นเจ็ดเดะครับ
อา
งูนี่
ตีเป็นเจ็ดตีเป็นเก้าเนาะ
คันเก้านี่สิเป็นพญานาคซะดอก
งูตัวงูใหญ่อันนี้มันสิเป็นหยังแต่ว่าหัวเป็นหัวงูบ่แม่นหัวพญานาคบ่มีหอนน่ะนะเออในจินตนาการคนไปซื่อๆบ่อืออิหยัง
ครับ ไม่มีหงอนแต่ว่ามีห้าหัว
อืม อา
เอาเท่าอ่าเท่านั้นบ่ครับความฝันมีมี
ก็เท่านั้นล่ะเฮาก็อันนั้นแต่ว่าบ่ตายงูบ่ตาย
บ่ งูเป็น
งูเป็นเป็นงูเลื้อยเลื้อยไปอยู่เฮาก็สังเกตเอ้าคือแปลกแท้คือแปลกแท้อยู่ในห้วยแหม
ๆครับ ครับ
มันสิเป็นเลขสามตัวบ่ห้วยก็เป็นห้าอยู่เดะ
อ้าห้วยก็เป็นห้าแม่นครับ
อืม
อยู่ในห้วยห้วยก็เป็นห้าแล้วมีห้าหัวพร้อม
มีห้าหัว
งูตัวเดียว
งูตัวเดียวมีห้าหัวแหม
ป้าสิตีจั่งใดคิดว่าครับคันผมตีนี่ผมตีงูเป็นเจ็ด
คันสิ เจ็ดบ่ก็เจ็ดห้าเท่านั้นตั่ว
ครับ อืมห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ติ
แต่ว่าเลขวิ่งมาเจ็ดกับห้าอยู่หั้น
เลขวิ่งน่ะ
อ่ะ
เอาคือมาตรงกันแท้กับความฝันบาดนี้
งวดที่แล้วมาเก้ากับสามออกทั้งทั้งสองเนาะ
อาแม่นครับงวดที่แล้วเลขวิ่งเก้ากับสาม
งวดงวด เออเก้ากับสาม
ออกเก้าศูนย์สาม
ว่าเฮาฝันเฮาบ่เกี่ยวกับเลขเก้ากับเลขสามเลยนะที่ว่าตีไปบางหันตีไปเลขรถเลขหยังไป
ครับ แม่น เลขฝันงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเนาะ
บ่เข้า
บ่เข้าเลขฝันนี่
เลขฝันบ่เข้า
แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
แต่เฮาก็เออแต่เฮาก็คิดว่ามันสิเบิ้ลอยู่งวดนั้นมันบ่เบิ้ลมาหลายงวด
เก่าๆมันออกไปบ่ทันโดน
อ่า
มาออกอีก
อ่า
แล้วเป็นเลขที่คนบ่ค่อยซื้อดอกครับเลขเก่าๆเนาะ
อ่า จำไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเลขสิบ่หนีดอกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าห้าห้าเท่านี้เลขเบิ้ลปีนี้
ปีนี้สิเบิ้ลอยู่สามอันนี้
อ่า สิเบิ้ลอยู่สามอัน
หนึ่งหนึ่งออกก่อนหมู่
หนึ่งหนึ่งออกก่อนมา
ต่อมาคือห้าห้า
ห้าห้า
บัดนี้มาเก้าเก้า
มาเก้าเก้าว่าออกสองเที่ยแล้ว
บัดนี้เก้าเก้ามาแล้ว
มาแล้ว
บัดนี้สิบ่ไปหาห้าบ่บัดนี้ถ้าเบิ้ล
ห้าห้าหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะ
<laughs> ถ้าเบิ้ลติ
ห้าห้าหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะเอองวดบางหันเฮามักหนึ่งหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
อ่า
เนี่ยงูอยู่ในห้วยห้วยก็ห้ามีห้าหัวถ้าตีงูเป็นเจ็ดสิบ่เจ็ดห้าห้าซะบ่ซั้น
สิบ่เขียนห้าห้าบ่เหรอเฮ้ยสิเบิ้ลต่อกันบ่
ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าไปจั่งซี้บ่ครับ
อ่าแหน่เอาเป็น
เอาเอาจั่งซี้ให้ป้าตีโลดไปอย่าให้ผม
ก็สิตีคือกันนี่ล่ะเฮาก็ตีคือกันกับตัวนี่ล่ะ
ฮะ บ่อ๋อก็ตีตีคือกันนี่แม่นบ่
อ่า อ่า
เจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดนี่บ่ครับ
อ่าแต่ว่าเฮาเฮาเลขสามตัวเฮาสิตีเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดเก้าห้า
อ่า
เจ็ดห้าเก้า
อ่าห้าห้าห้างูมันเป็นห้างูมันเป็นพญานาคห้าเป็นพญานาคห้าเป็นเก้า
อืม แต่ว่าหั้งแปลงเป็นงูซื่อๆ
ก็บ่รู้คือกันงูอิหยังคือสิมีหลายหัวแท้
มีเคยเห็นแต่เคยมีแต่พญานาคที่เนาะมีหลายหัวเนาะ
มันมันแปลกอยู่ดิ มันบ่เคย เฮาก็ฝันตั้งแต่เที่ยวปุ้นล่ะที่ว่าอั่นงูเกี่ยวกันเกี่ยวไปเกี่ยวมากลายเป็นงวงช้างนะแต่แต่ก่อนๆบ่รู้ว่าเที่ยวนั้นมันออกอิหยัง
ครับ จำบ่ได้แล้วผมก็ได้
อืมจำบ่ได้นั่นล่ะเออ
อืม
ก็
เอาแปลโลดบัดนี้เจ็ดเก้าห้าบ่ครับ
เอาเลขวิ่งก่อน
วิ่งวิ่งเจ็ดแล้วครับ
อ่าวิ่งวิ่งเจ็ดกับห้า
ครับ
อ่าเจ็ดมาก่อนอืม
เอาบัดนี้เลขฝันนี่ตีเป็น
เฮาสิตีเก้าเจ็ดห้าเออเอาเก้าเจ็ดห้าซะ
เก้าเจ็ดห้าเนาะ
อืมหามันมาหลักเก้าอีกมันสินำแต่หลักเก้าบ่หลักร้อยนี่ฮะอ่า
หางเดียว
หางเดียวข้างหน้าก็ตีเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
กับเก้ากับห้าห้า
สองตัว
สองตัว
มีเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อ่า
เจ็ดห้า
เอาไว้ให้เพิ่นแนมเบิ่งซะก่อน
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อ่า
โอ้ยประมาณเจ็ดห้าห้าเก้า
เอาอยู่ปะห้าเก้าเอาเอาก็ได้เอาก็ได้เอาหาเก้าน่ะเอาหาไปทางหน้าอืมเลขมันซื้อบ่ได้ดอกเลขห้าเก้ายามใดก็ได้
แล้วก็ห้าห้าเนาะ
อ่าห้าห้าอืมอืม
<laughs> เลขห้าเก้าเป็นเลขดังตลอดปีครับผม
ดังตลอดปี
เลขดังตลอดปี
อืมเอาเอาไว้ให้แนมเบิ่ง
นี่ละเอาน้อยๆแคนๆนี่ละ
อ่า
เพราะว่าแปลกอยู่ครับงวดนี้นี่ล่วงเลยมาหลังหวยออกมาห้าวันแล้วเพิ่งจะฝันเทื่อเดียว
อืมเฮาก็สิฝันแหม
ครับ
ก็นอนอยู่เดะล่ะก็ได้นอนอยู่
ก็ดีก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับผมจะได้ครับแคนๆ
อืม
อ่านี่นะครับเนาะเลขวิ่งนะครับงวดวันที่ <coughs> หนึ่งมิถุนายนหกหกนี่ก็คือให้วิ่งเจ็ดกับหาหากับเจ็ดนี่แหละ
อืม
นะครับส่วนเลขฝันแต่ตามที่เราสู้ฟังแล้วนะครับป้าดวงเฮงตีเป็นเก้าเจ็ดห้าคนมีโชคตีเจ็ดห้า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 เจ็ด
<laughs>
<laughs> นะครับแต่ว่าเลขสองตัวจับก็คือมีเจ็ดห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าห้า
ใช่ไหม
งูมีหาหัว
อ่างูมีหาหัวอยู่ในห้วย
อยู่ในห้วย ครับ
อ่า
เบิ่นสองงวดติดขึ้นเนาะ
งวดมันมันออกวันหยังเลขงวดสิมา
ออกวันพฤหัสครับ
พฤหัสบ่โอ้สิบ่เบิ่นอีกบ่น้อวันนี้เนาะเอาเอาเอา
อ่ะจังไรก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
อย่าเล่นหนัก
หรือ หรือว่าถ้าเห็นต่างจังไดก็ลองลองคอมเมนต์มาเนาะครับป้าเนาะ
อ่าเอา
คอมเมนต์มาลองดูความฝันจังซี่
ฝันว่าจั่งซี้ล่ะเออฝันว่าจั่งซี้ล่ะ
นะครับเพราะมันบ่ปกติแน่นอนล่ะที่ฝันว่าเห็นอ่าเห็นงูนี่หาหัวเนี่ยถ้างูหัวเดียวนี่ยังธรรมดาอยู่แต่ว่างูเนี่ยมีหาหัวนี่คือ
อ่า อืม งูมีห้าหัวมันเป็นอิหยังคือคือสิแปลกเป็นจั่งซั้น
คือแปลกแล้ว ครับสิบ่คืองวดปิงลอยน้ำแข่งปิงบ่ <laughs>
เนาะโอเคพิจารณาเบิ่งเนาะเอาปิงปิงลอยน้ำปิงแข่งกัน
ครับ แข่งปิงไปกัดกบ
ไปแข่งปิงกันบัดนี้แข่งปิงไปอั่นไปจับกบไป
ไปกัดไปกัดกบติ
เออไปกัดกบว่าซั่น
ออกเอียงเอานะงวดนั้นห้าหนึ่งเก้าแม่น
เออเออเออ
แม่นบ่แม่นบ่ครับวันแม่นฮะปิงไปกัดกบ
แปดบ่รึหยัง
มันมันสิมีหนึ่งดิมีหนึ่ง
มีเก้าอยู่อ่า
มีหนึ่งมีเก้ามี อิหยังอะอีกอันตัวหนึงนี่งวดนั้นมันแตกสามตัวพุ่นตัวครับ
อ่า อีหยังนี่แหละมัน
ปิงหาตัวแม่นเอ
เออปิงหาโต <laughs> ปิงหาโตว่ายน้ำไปหากบเออ
อ เออ ไปกัดกบ <laughs> ออกงานหนึ่งเก้า
เออไปกัดกบ <laughs> เอาก็เลือก
งวด
<laughs>
งวดนั้นตัวที่ เอฟซี
เออ
มันถึกสามตัวตรงอ่ะ
เออ
นี่ เอฟ ซี ถูกสามตัวตรงตีความฝันป่าน
เออ เออ <laughs> แปลกๆงวดนี่ก็แปลกๆนี่
ครับฝันหน่อยๆเนาะ
เออแปลกๆเออแปลกๆแบบนั้นน่ะ
ฝันหน่อยๆ ครับ
แปลกๆแบบแบบคือจังไปแข่งปิงนั่นล่ะอ่าไปเบิ่งเขาแข่งขันกันนู่นแข่งขันหยังแข่งขันหยังไปเบิ่งโลดว่าซั่นยายว่า
อืม <laughs>
<laughs> ให้ฮอดแล้วโอ้ยจักพาแบบจักบอกไปเบิ่งแข่งหยังบุว่าซั่นน่ะว่า
แต่ว่านี่แหละผมรออั่นเสียงฮ้องมาบอกนี่แหมคือหายไป
คือมิด
สองงวดแล้วเนาะ
มิดถามเฮาสิจ้างไปบ่ฮะ
ครับ
จ้างตั้งรักใหม่บ่ฮะ
จั่งว่าหรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภส่ำนี้บ่รึจั่งใดซั้นติ
เฮาเบิ่งพิจารณา จังว่า อืม
เพราะว่าว่าแต่เสียงฮ้องมาน่ะมันบ่ถูกก็สุยแล้วไปแต้มเดียว
อืม อ่า
สามแปดแปดก็ออกแปดเจ็ดสามงวดนั้นเนาะ
อ่า
แล้วก็อิหยังก็เบอร์ห้องก็ก็มา
อ่าเบอร์ห้องที่อันเจ็ดศูนย์ห้านะ
ฮ้องมาบอก ครับ
อ่า
เอาจั่งใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับผม
อ่ามันหลายงวดแล้วมันก็สิจืดสิจางไปก็บ่จักแล้วเฮาก็ฟังฟังไป
ครับ เดี๋ยวสิจืดหรือบ่จืดนี่ล่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่รู้แน่นอน
จืดบ่จืดกับ หนึ่งมิถุนาก็ลองเบิ่งมันสองงวดแล้วแม่นบ่ ที่เฮานี่อยู่นี่ที่มันบ่ได้เข้าแม่นบ่ที่ เอฟ ซี บ่ได้นำเฮา
ครับ
เนาะสองงวด
แม่นสองงวดแล้ว
อ่า
สองงวด
อ่าสองงวด
สุยๆปิดๆอยู่นี่
อ่า แต่ว่างวดอันหนึ่งอัน
เพราะว่า
หนึ่งเอ่อเก้าเอาไว้ หนึ่งศูนย์
งวดสุดท้ายก็คืองวดเก้าศูนย์หก
เอ่อเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์หนึ่งโอ้
ที่ที่ที่ได้นะ
มันเป็นหนึ่งศูนย์เก้าซั่นดอกแต่
เก้าเก้าเก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งที่ที่ที่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะงวดนะ
เดี๋ยวว่าง เที่ยวก่อนน่ะหนึ่งศูนย์หกบาดนี้เฮาก็มามักเลขตัวเก่ามันบ่ออกมันหันหัวมันเป็นเก้าเออ
ครับ อ๋อมันหันหัว ครับผมเป็นเป็นศูนย์หนึ่งเก้า
อ่า เป็นศูนย์หนึ่งเก้าอืม
ครับ อืมอืมอืมเดี๋ยวต่อมาหลังจากนั้นก็ที่หลุดไปเนาะ
ล่ะมันหันหัว เออมันก็หลุดไป
หลุดไป
เดี๋ยวมันหันบ่เข้าเลย
หลุดเอาก็งวดหนึ่งท่อนตัวสั่นน่ะ
เออก็งวดเดียวแต่ว่าแต่ว่า
ครับ
เอฟ ซี เฮาก็บ่ได้บอกตรง เอฟ ซี เนาะแต่ว่าเฮาก็นี่อยู่แต่ว่างวดนี้เฮาบ่ได้
ครับ ครับ
อ่า
เอาบาดนี้ละเดี๋ยวสิจืดสิจางหรือสิ
แล้วสิได้หันมาเล่นเลขวิ่งบ่ ย่านได้หันมาเล่นเลขวิ่งอยู่บาดนี้เลขวิ่งมันเข้าสู่งวดแหม
<coughs> ครับวันนี้หากับเจ็ดลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเลขวิ่งก็ได้มาตรงกับเลขความฝันพอดี
อืม แม่น อืม อืม
ครับอ่ะโอเคครับผมบาดเดี๋ยวจังไดมีความเคลื่อนไหวจังไดเฮาก็จังค่อยเล่าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังฟังฟังใหม่อีก
ค่ะ จ้ะ
ตอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ครับอ่าขอบคุณป้าหลายๆครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ